เอาละครับ บ่าวจารย์ครับมือนี้ มาเลาะ ป่ามาเห็น สามพันงาหรือสามพันกิ่งครับ หรือพญาไร้ใบ เป็นกระเอินนะครับเด้อนี่เด้อเป็นลักษณะจังซี่ครับ เบื้องลักษณะแล้ว จังสิเว้าสู่ฟังครับ พญาไร้ใบ นะครับ บางท้องถิ่น จะเรียกมาเหมือนกันครับ โอ้ตัวนี้บ่มีใบครับ แต่มันมีลำต้นอยู่เดี๋ยวเบิ่งลำต้นครับ อันนี้กิ่งมันจะเป็นจังซี่ครับบ่มีใบครับ อ่าคน คนเฒ่าคนแก่โบราณเพิ่นบอกว่าเป็น อ่า พญาไร้ใบ บ่มีใบเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นก็เลยบอกว่าพญาไร้ใบครับ นี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นตั้งชื่อไว้ครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะซะก่อนครับ ดูลักษณะมันก่อน อันนี้ลำต้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นไม้ยืนต้นเด้นี่ เป็นไม้ยืนต้น พอขึ้นมาขึ้นมาเป็นต้นมันจะแตกกิ่งสาขาออกมา แล้วมันก็มาแตก ออกมาเป็นกิ่งมา โอ้มาเป็นพุ่มเป็นพ่วงอยู่นี่ครับเป็นกิ่งเป็นงาเนี่ยครับ เปิดเลื่อนว่าพญาไร้ใบครับ บ่มีใบครับมีแต่งาแต่กิ่งออกมา สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ แล้วเพิ่นบอกว่า อ่ายางมันครับบานเนี่ย อ่าผู้เฒ่าโบราณว่า ยางครับ เด็ดดอกมันสิเป็นยางขาวๆด้วยครับเด้อ เดี๋ยวติดเด็ดสู่เบิ่งครับ โอ้มันอยู่ตัวนี้ ครับยางมันจะออกพอเด็ดแล้วสิเป็นยางขาวๆออกมาครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเบิ่ง อีก ชัดๆก่อนครับ เพื่อนบอกว่า สำหรับยางมันครับ แต่ก้อนผู้เฒ่า โบราณเพิ่นว่า เป็นยาฆ่าขี้กระตอดว่าซั่นครับ อ่านะครับบางท่านบางคนก็อาจจะรู้ดีว่าขี้กระตอดมันก็เป็น อ่าหัวแข็งๆเนี่ยออกออกมาตาม เนื้อตามตัวล่ะครับ อ่าเพิ่นบอกว่าเป็นยาฆ่าขี้กระตอดนี่ยากง่ายเป็นขี้กระตอดว่าซั่น หายางพญาไร้ใบนั่น ปาดหัวขี้กระตอดออกจากน้อยเดี๋ยวเอายางมันมาจิครับ อย่าให้ถึกเนี่ยถึกหนังเด้อท่านถึกแต่หัวมันนะครับ อ่าเพิ่นว่ามันจะเป็นมันสิขาเสีย กัดหัวขี้กระตอดออกครับ อ่านี่โบราณเพิ่นว่ายาฆ่าขี้กระตอดว่าท่าน อันนี้เป็นตัวละลายหัวขี้กระตอดครับสำหรับยางครับอย่าให้ถือเนี่ยเป็นกำชับให้ถือตั้งหัวขี้กระตอดนั่นเด้อว่าท่าน นะครับยางเด็ดยางออกมาครับเอามาจิใส่เลยเลยครับ ปาดหัวขี้กระตอดออกจากน้อยอย่าให้มันถือเนี่ยแล้วก็เอาจีใส่หัวขี้กระตอด นะครับเพื่อเป็นโหดเป็นตอดอหยังเป็นประมาณนี่แหละครับ แล้วอีกป่าชาวบ้านคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า มันเป็น ยารักษากระเพาะอย่างดีว่าซั่นเอาขันเป็นกระเพาะเรื้อรังว่าขาเป็นกระเพาะเรื้อรังนะครับเป็นโรคกระเพาะบ่ว่าจะเป็นอ่าแผลในกระเพาะเป็นบ่ตดบ่เอียนหรือว่าเกี่ยวกับกระเพาะครับ อ่า เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นโรคกระเพาะเนี่ยแล้ว กระเพาะเรื้อรังเนี่ย อ่า เพิ่นบอกว่าให้เอา นี่แหละครับเอาเอาต้นมันเนี่ยครับเอากิ่งของมันนี่แหละครับแต่ว่าใบแต่ว่าใบมันบ่มีใบครับตัวนี้ตัวนี้ไม่มีใบครับก็เรียกว่ากิ่ง อ่า อ่ากิ่งไร้ใบนี่แหละครับ เพิ่นว่าให้เก็บมาหนึ่งกำมือนะครับ อ่าหนึ่งกำมือ เพิ่นบอกว่า ต้มให้ต้มเคี้ยวนะครับ อ่าแสดงว่าเพิ่นว่าให้ต้มสุกๆเด้อว่าซั่น อ่าต้มสุกๆขาลิ้นมันซะก่อน นะครับ อ่าเพิ่นว่าให้ต้มเคี้ยวน้ำสามส่วนให้เหลือส่วนหนึ่ง นะครับให้ฆ่าฤทธิ์ก่อนอย่าไปกินดิบกินดิบไม่ได้ ต้มสุกๆดิบๆก็ไม่ได้ นะครับ อ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ ให้เคี้ยวกินน้ำสามส่วนให้เหลือส่วนหนึ่งสำหรับคนเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะครับเป็นรักษาโรคกระเพาะด้วยครับเด้อ อ่าพยาไร้ใบว่าท่านครับ อ่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นอ่าเคยบอกสู่ฟังครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่า ถ้าเป็นฤทธิ์สีดวงเข้าวานครับบานนี่ บานนี่แก้ฤทธิ์ฤทธิ์สีดวงทวารก็ได้ครับบานนี่ อ่าบ่ว่าจะเป็นฤทธิ์สีดวงทวารเนี่ยใกล้นะครับที่ออกมาอยู่ทวารเฮาครับ เพื่อนบอกว่าให้เอาเก็บไปตำนะครับ อ่าตำตำลำแล้วน้ำกอยสักหน่อยหรือว่าให้ไม่ให้มันออกพอโอจุนี่แหละเพื่อนว่า ตำตำพอมันเป็นเมียกเมียกแล้วก็ เอายัดทวารครับที่มันที่มันเป็นฤทธิ์สีดวงออกมานะครับ เพื่อนบอกว่ามันจะเป็นยารักษาฤทธิ์สีดวงทวารได้ด้วย นะครับ เอาเพิ่นบ่เฮ็ดเทเดียวบ่เศร้าเด้เพิ่นว่าใส่สองสามเทียนี่หัวฤทธิ์สีดวงมันก็สิหลุดออกนะครับฤทธิ์สีดวงทวารมันก็สิ หายไปนะครับอันนี้ แก้ฤทธิ์สีดวงทวารนะครับ เออแสดงว่าฤทธิ์สีดวงทวารนี่ อ่ามันก็มาจาก อ่า ลำไส้ใหญ่ครับ ประมาณนั้นครับถ้าเป็นกระเพาะลำไส้ สมพ่อว่าแก้โรคกระเพาะก็ได้ครับ ถ้าต้มกินเคี่ยวกิน รักษาภายในแก้โรคกระเพาะคนที่เป็นริดสีดวงทวารนี่เป็นโรคกระเพาะลำไส้มาก่อนครับ พอออกมา เลี่ยร่างมาโดนๆนะครับมาขอนอยู่ ลงมาลำไส้ใหญ่ ก็มาจับอยู่ลำไส้ใหญ่ก็เป็นเสียริดสีดวงมาขอนอยู่ทวาร ก็เป็นริดสีดวงทวารครับ แต่เป็นเลี่ยร่างไปโดนๆครับบาดนี่ แต่เป็นเลี่ยร่างไปโดนก็เป็นหัวขี้กระตอดออกมาแล้วครับหัวแข็งออกมา เพื่อนบอกว่ามันเป็นชนิดเดียไก่ นะครับถ้าเป็นเลี้ยรังมาจะเป็นเดียไก่ โอ้สมพ่อผู้เฒ่าโบราณว่า อ่าโบราณมันว่าแก้ฤทธิ์แก้กระเพาะลำไส้ แก้ฤทธิ์สีดวงทวาร นะครับถ้ามันออกมาทวารแล้วให้ตำ เก็บไปตำตำแล้วเอา เอาท่าทวารนะครับ ท่าหัวฤทธิ์สีดวงก็ว่าได้นะครับ หัวฤทธิ์สีดวงก็สิยบไปหายไป ถ้าเป็นหัวก็สิรุดออกประมาณนั้นแหละครับ นี่สำหรับ พยาไร้ใบนะครับ นี่นะครับเบิ้งไว้ดีครับเด้อสังเกตไว้ให้ดีครับ ยาง ก็เป็นยาขาขี้กระตอด <laughs> สมือสมือบางท่านบางคน ก็สิรู้จักดีครับขี้กระตอด นะครับเป็นหัวแข็งๆออกมาตามผิวหนัง นะครับ เป็นบาเป็นหัวเป็นหัวขี้กระตอด เคยเห็นตะเกาหันคนนี่มีหลายตุ่มเนี่ยครับ แม่นปาดออกแล้วมันก็บ่เศร้าครับมันก็โป่งกันมาคือเก่า เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าให้เอายาง พญาไร้ใบนี่แหละ ปาดหัวสักหน่อยอย่าให้ถือผิวหนังแล้วเอายางนี้ไปใส่หัวมันหัวแข็งๆนะครับ มันจะไปละลายไปกัดหัว ลิขี้กระตอดแข็งๆเนี่ยคอยละลายออกให้เป็นผิว เนี่ยคือเก่าครับ โอ้ นี่แหละครับภูมิปัญญา ป่าชาวบ้านเก่าๆเนี่ยเพิ่น หูจักสมุนไพร ใส่แบบนั้นแบบนี้นะครับ นี่คือจากภูมิปัญญา ชาวบ้าน หรือว่าป่าชาวบ้านนั่นแหละครับ พี่น้องจี้ไว้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ลักษณะมันอีกแป๊บหนึ่งครับบางท่านบางคนนะบ้าจานเนี่ยเบิ่งไกลๆเนี่ยเบิ่งชัดๆนี่เด้อ บางท่านบางคนก็ว่ายำเบิ่งรสในแน่นโอ้อันนี้บ่กล้ายำครับ <laughs> เพิ่นว่าต้มไม่สุกครับ อ่าตัวนี้มันจะมีรส อ่ากัด เฟียนจักน้อยเป็นรสกัดกัด นะครับมันจังค่อยกัดหัวลิสีดวงได้ บ่าวจารย์เลยบ่กล้ายำสดครับ อ่า ผู้เฒ่าโบราณว่าให้ต้มน้ำสามส่วนเหลือส่วนหนึ่ง แก้โรคกระเพาะลำไส้ ใบสำหรับลำมันนี่ก็ตำพอกหัวลิสีดวง ทวาร ครับประมาณนั้น เออนี่ปราชญ์ชาวบ้านนี่ ภูมิปัญญาเพิ่นนี่ฉลาดครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นคาดว่าจะบ่มี ยาแผนปัจจุบันเพิ่นก็ใส่สมุนไพรนี่แหละครับ ไม่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วย อีหยังก็แล้วแต่ล่ะครับเพิ่นก็ ภูมิปัญญาของเพิ่นก็หาสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้มาประกอบกัน แล้วแต่ตำรับ ตำราของใครของมันล่ะครับว่า ทำเป็นยารักษา สังขารร่างกาย แต่เก่าเนี่ยครับเพิ่นว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยเพิ่นเรียนรู้เบิดล่ะครับ มาแต่ครั้งพุทธกาลแล้วเด้อครับเด้อ คำว่าคำว่าสมุนไพรนี่แหละครับ บ่าวจารย์ก็เงือดอยู่ปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญา ก็เก่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นยังหูจักครับ ผมเงือด ตั้งแต่พุ่นละแต่ปูชีวโกมาลพัดพุ่นละครับ มาจากพุ่นละครับจาก เพิ่นเรียนรู้จาก ตำรับตำราเก่าๆพุ่นละตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพุ่นละครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยบ่ทันได้มีแผนปัจจุบัน เพิ่นก็ใส่สมุนไพรเนี่ยนะครับรักษาโรคต่างๆดิน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหยังประมาณนี้แหละครับว่าพิการเสียวหยังมาบำรุงมารักษา ครับประมาณนั้นครับนี่คือภูมิปัญญาจาก ต่อมาก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านครับ ครับตัวนี้จะมีฤทธิ์ด้วยครับเด้อเพิ่นก็ให้กำชับอยู่ครับ ยางมันจะมีฤทธิ์แรงอยู่ เพราะฉะนั้น จงใช้ ภูมิปัญญาและพิจารณาญาณพิจารณา สังเกตดูให้ดีนะครับ บ่าวจารย์ก็บ่เคยได้ใส่บ่เคยได้เฮ็ดดอกครับแต่ว่า บ่าวจารย์ก็เอาได้ยินคำเล่าเลือจากปราชญ์ชาวบ้านจาก บรรพบุรุษโน่นนี่แน่นะครับ ว่าเอามาเว้าสู่ฟัง ตัวใดมันมีฤทธิ์ร้ายแรงเพิ่นกำชับไว้บ่าวจารย์ก็ จึงเอาข้อมูล จาก เพิ่นมาเว้าสู่ฟังครับ ยางมันจะมีฤทธิ์ร้ายแรงเหมือนกับยางสลัดใดว่าท่านแต่ต้องฆ่าฤทธิ์ก่อน หรือว่าสตูฤทธิ์ คำว่าสตูฤทธิ์ก็ คือต้มให้เดือดต้มให้สุกนั่นแหละครับ บางสิ่งบางอย่างก็ ให้ต้มน้ำสามส่วนให้เหลือส่วนหนึ่งแสดงว่าตัวนั้นจะมีฤทธิ์ร้ายแรงอยู่ต้องสตูฤทธิ์หรือฆ่าฤทธิ์ก่อนประมาณนั้นแหละครับอ่าครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทย มาเว้าเลียง อ่าผ้ามาเบิงพญาไร้ใบ สู้พี่น้องฟังไว้สำเนียงก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้เบิ้งไว้สำเนียงก่อนครับสวัสดีครับ